คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูม ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยดีกว่า กับสายที่ 5 ค่ะ สายจากคุณนัทกู้ภัยนั่นเอง เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องคลองนรก ผุดไม่ได้เกิด ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับคุณออม
คุณนัทขาวันนี้เรื่องที่ตั้งใจมาเล่ากับพวกเราฟังกันเลย ชื่อว่าคลองนรกผุดไม่ได้เกิด
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ได้ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณออมก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีทีมงานคืนเผาผีทีมแอดมินที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังสดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ท่านผู้ฟังที่จะมารับฟังย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับย้อนไปไม่นานมากครับคุณออม
อืม
ราวๆประมาณ1 ปีกว่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือในคืนหนึ่งนะครับซึ่งผมกับเพื่อนๆเนี่ยเรามีกันอยู่4
อืม
คน คือเราขี่รถมอเตอร์ไซค์อะครับเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์แบบหาเหตุ เราก็ไปผ่านอยู่ บริเวณคลองแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเส้นทางเส้นนั้นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าค่อนข้างที่จะมืด ตอนที่ผมขี่ผ่านกันไปเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลาเนี่ยประมาณสักเกือบ ทุ่มกว่าๆแล้วครับ
ค่ะ
เราก็ได้ยินเสียงครับเหมือนมีอะไรอ่ะอยู่ในคลองน้ำ เป็นเสียงเหมือนการตีอะครับตีน้ำอ่ะซึ่งดังมาก
อา ค่ะ
ๆผมกับเพื่อนๆก็เลยแบบหันไปมองกัน อ๋อสายตาผมกับเพื่อนเห็นว่ามันเหมือนมีคนกำลังจมน้ำครับคุณออม
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าเป็นสัญชาตญาณกู้ภัยอ่ะ เราไม่คิดอะไรเยอะเลยครับ กระโดดตู้มเลย
เออ
แล้วก็ว่ายไป แต่ในตอนที่เรากำลังว่ายไป ยังไม่ทันที่จะถึงเลยนะครับ
ค่ะ
ร่างของผู้หญิงคนนั้นที่เหมือนตะเกียกตะกายเหมือนกำลังจมน้ำอะครับ
อืม
เขาก็เหมือนถูกอะไรอ่ะดึงลงไป
อุ๊ย
หายไปต่อหน้าต่อตาพวกผมเลย
ค่ะ
พวกผมก็เลยแบบต้องแบบเหมือนดำดำลงไปมองครับดำมองดำดำไปมองหา
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยมีแค่ไฟฉายกระบอกเดียว ซึ่งส่องหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ
ค่ะ
ส่องไปมาได้สักพัก ก็รู้สึกว่าปลายกระบอกไฟฉายเราเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งอยู่ใต้น้ำ พอส่องเข้าไปใกล้ๆขยับตัวแบบว่ายเข้าไปใกล้ๆผมกับเพื่อนทุกคนก็มองหน้ากัน
ค่ะ
คือพยักหน้าแบบใส่กันเลยว่า มันคือผีแน่นอนครับคุณออม
อืม
เพราะว่าในน้ำเนี่ย มันคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในสภาพอืดบวม
อุ๊ย
ซึ่งอยู่ใต้น้ำนะครับ
ค่ะ
อืดบวมมากๆ
อืม
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่า มันไม่ใช่คนแน่นอนและไม่ใช่ศพด้วย
ค่ะ เออ
เพราะว่าถ้าธรรมชาติของศพที่จมน้ำอะครับส่วนใหญ่อืดแล้วจะต้องลอย
ค่ะ
แต่อันนี้อยู่ในลักษณะเหมือน ยืนอยู่ในน้ำเลย
อ๋อ
แล้วลืมตาขึ้นเหมือนมามองพวกผมอะ
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยกลัวแล้วก็ตกใจมาก
ค่ะ
ก็เลยแบบ เลือกที่จะว่ายกลับเข้าฝั่งก่อนขึ้นมาก่อน
ค่ะ
เลยถามเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยเราเห็นเหมือนกันไหม
อืม
เพื่อนเห็นเหมือนกันไหมเพื่อนก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งในตอนที่ลงไปอ่ะจะลงไปแค่2คนนะครับมีผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ลงไปอีก2คนเนี่ยเขาไม่ได้ลงตามไป
ค่ะ
2คนที่ยืนรออยู่ข้างบนเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ดำไปแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเจอผีว่าเพื่อน
อืม
คือมันคือผีเลยเนี่ยผมมั่นใจว่าคือผีแน่นอน
ค่ะ
ทีเนี้ย ก่อนที่พวกผมจะตัดสินใจว่าเฮ้ยเราออกจากที่นี่ดีกว่า มันไม่ใช่ละ
อืม
อยู่ๆมันก็มีเสียงตีน้ำอะครับ ดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
แบบเดิมเลย
แบบเดิมเลย
ค่ะ
แต่ในตอนที่พวกผมหันไปมองครับ มันเป็น ภาพเดียวกันกับที่ผมเห็นเมื่อตอนแรก
อืม
แต่ไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบตีน้ำแล้วนะครับเหมือนโผล่หน้าขึ้นมาประมาณครึ่งหน้า
ค่ะ อา
แล้วสายตานั้นมองผม และพูดกับพวกผมอ่ะคือไม่ได้พูดแบบพูดออกจากปากนะครับเป็นเหมือนเสียงที่ลอยมาตามลม
ค่ะ
พูดประมาณว่า ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
อืม
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่าความกลัวมันมีมากมากจนแบบไม่รู้ว่าตอนเนี้ยจะลงไปช่วยอะไรเขา
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะขับรถออกมาก่อน
อา
ค่อยว่ากัน ทีนี้พอกลับไปถึงป้อมกู้ภัยใช่ไหมครับเราก็มีการพูดคุยกันว่า กับพี่ๆในกลุ่มว่าพี่พวกผมอ่ะขับรถไปผ่านบริเวณคลองแห่งเนี้ย แล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเนี่ย
ค่ะ
พี่เขาก็บอกว่า หรือจะเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า ที่เพิ่งพบศพไปเมื่อไม่นานมานี้
อืม
แต่ในตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปทำเหตุนี้นะครับเลยไม่รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง
ค่ะ
ผมก็เลยถามพี่เขาว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงพี่ ก็คืออย่างนี้พี่เขาเล่าให้ฟัง ว่า ในคืนนึงอ่ะ มีการแจ้งเข้ามาว่าพบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่อยู่ในลักษณะแบบว่าอืดบวมแล้วคือลอยมาแล้ว
ค่ะ
อยู่ที่คลองแห่งนี้นี่แหละ
อืม
ซึ่งพี่เขายังได้เล่าให้ฟังอีกว่าการตายของผู้หญิงคนนี้ ดูแล้วไม่ใช่เหมือนการจมน้ำเสียชีวิต ดูเหมือนเป็นการแบบว่าฆาตกรรมมากกว่าแล้วเอามาโยนทิ้งลงน้ำ
อุ๊ย อา
จากที่ผมได้ฟังนะครับผมก็แบบพอ ลำดับเหตุการณ์แล้วก็พอเข้าใจได้ว่า การที่มาปรากฏตัวแบบนี้การที่มาร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรแน่นอน
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังไม่ทันที่แบบพวกผมมาจะหาทางที่แบบว่าจะช่วยเขานะครับ
ค่ะ
ในวันถัดๆไป ก็มีประชาชน มาเล่าให้ฟังมีคนในละแวกพื้นที่มาเล่าให้ฟัง ว่าต้องเจอกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้หลอก
อืม
ซึ่งหลอกในลักษณะเดียวกันคือหลอกให้ลงไปช่วยในน้ำ
ค่ะ เออ
แล้วทุกคนก็ต้องเห็นว่าสิ่งที่ลงไปช่วยมันไม่ใช่คนมันคือผี
ค่ะ
แล้วมีการหลอกแบบนี้ด้วยนะครับคุณออม ถ้ายืนเฉยๆ แล้วไม่ได้ลงไปช่วย
อืม
วิญญาณจะมาปรากฏตัวด้านหลัง
อุ๊ย
โดยที่เราไม่รู้ตัวหันไปทีก็คือเจอแล้ว หรือทำเป็นเฉยเมยไม่สนใจขี่รถผ่าน
อาๆ
วิญญาณสามารถซ้อนท้ายแล้วก็ไปอยู่ข้างตัวได้เหมือนกัน
อุ๊ยน่ากลัว
ซึ่งชาวบ้านเนี่ย แต่ละคนที่พูดกันเนี่ยก็คือเป็นเสียงเดียวกัน ว่าทุกคนจะเจอกันในประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้ครับคุณออมต้องบอกงี้ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นกู้ภัยและผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่อยากรู้อยากลองอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ผ่านคลองเนี้ยผมไปคนเดียวเลย ลองดูว่าจะเจอไหม
ค่ะ
ขับผ่านไปแป๊บเดียวครับผมได้ยินเสียงน้ำจริงๆคุณออม
อืมมาแล้ว
เสียงตีน้ำเหมือนเดิมเลย
เออ
ผมก็แกล้งเป็นแบบว่า ไม่สนใจไม่ได้ยินขี่ผ่าน ทีเนี้ยผมรู้สึกว่ารถผมอ่ะมันมีความหนักอึ้ง พอผมบิดกระจกข้างมามองครับคุณออม
ค่ะ
ปรากฏว่าด้านหลังของผมมาตอนนี้มีวิญญาณของผู้หญิงที่ขึ้นอืดนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
อุ๊ย
แล้วพูดกับผมประโยคเดิมเลยว่าพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
อืม
ในตอนนั้นเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมกลัวนะผมก็กลัวแต่ความที่อยากรู้ก็มีมากกว่าความกลัว
ค่ะ
ก็เลยแบบขี่รถไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็เหมือนแบบตั้งจิตอธิษฐานคุยว่า ถ้าจะให้ผมช่วยอะไร
อืม
ก็ไปบอกผมในฝันได้ไหม บอกกล่าวผ่านความฝันได้ไหม
ค่ะ
ว่าความต้องการจริงๆคืออะไรผมจะได้ช่วยถูก
อืม
มาหลอกแบบนี้คือผมไม่รู้หรอกครับว่าจะให้ช่วยอะไร
ค่ะ
ครับ พอหลังจากที่แบบตั้งจิตอธิษฐานเสร็จ วิญญาณที่นั่งอยู่ที่หลังรถผมก็หายไป ในคืนนั้นเองหลังจากที่ผมเสร็จภารกิจต่างๆนานากลับมานอนพักผ่อนที่บ้าน
ค่ะ
ในคืนนั้นก็ฝันจริงๆครับ ฝันว่าผมคือคนที่ไปยืนอยู่ตรง ขอบสระน้ำสระคลองนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ต้องถูกกระทำยังไง คือเหมือนวิญญาณแบบแบ็กกลับไปให้เห็นถึงเหตุการณ์เริ่มต้นเลย
อืม
คือเธอถูกฆาตกรรมแน่นอน
ค่ะ
ศพของเธอถูกคนร้ายมาโยนทิ้งไว้ลงน้ำ
อ๋อ
แต่สิ่งหนึ่งที่ วิญญาณยังมีห่วงอยู่ คือมันมีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆซึ่งตกลงไปอยู่ในคลองน้ำ
ค่ะ
แล้วในความฝันเองวิญญาณได้บอกผมว่า พี่สามารถที่จะช่วยหนูหาสิ่งของสิ่งนี้ได้หรือไม่
อืม
มีความสำคัญทางใจมากๆเลยทำให้หนูไปไหนไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
ผมก็เลยถามว่าของสิ่งนั้นคืออะไร แล้วหาได้ง่ายไหม พอวิญญาณพูดมาในความฝันปุ๊บผมถึงกับสตันเลยเพราะว่าของสิ่งนั้นมันเล็กมากๆ
อืม
มันคือแหวนครับคุณออม
ค่ะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับการไปงมหาแหวนในคลองเป็นเรื่องที่ยากมากๆ
โอ้โฮ
เพราะคลองมันเป็นเลนนะครับอย่าลืมข้างล่าง
ค่ะ
ผมก็เลยบอกกับวิญญาณในความฝันว่า ถ้าจะให้ผมช่วย งั้นต้องดลใจผม ให้เห็นแหวนนั้นง่ายๆ
อืม
เพราะถ้าไม่งั้นหาให้ตายก็หาไม่เจอ
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ตื่นขึ้น พอผมตื่นขึ้นปุ๊บผมก็มาทบทวนความฝันกับตัวเองเนาะว่าแบบ ที่ผมฝันนี่เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบ
ค่ะ
มันจะเป็นจริงไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือจะไปงมฟรีหรือเปล่าจะโดนหลอกไปงมฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออๆๆ
ก็ยังคิดอยู่
ค่ะ
แต่ก็รวบรวมความกล้าครับ นำไปปรึกษากับพี่ๆที่เป็นกู้ภัยด้วยกัน
ค่ะ
ว่าพี่ ชาวบ้านเขาก็พูดกันเยอะนะ อาสาเราก็โดนนะ เราลองแบบว่าไปช่วยอะไรเขาดูไหม
ค่ะ
ลองไปแบบทำตามที่เขาบอกดูไหมพอดีผมฝันว่าแบบ เขาอะให้เราอะไปช่วยหาของหน่อย
อืม
ซึ่งของเนี้ยมันสำคัญทางใจเขามากๆเลย ซึ่ง ก็ประจวบเหมาะครับ อยู่ๆนะครับคุณออม
ค่ะ
ที่ตำรวจเขาก็พา พี่ผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ป้อมกู้ภัย
ค่ะ
ซึ่งพี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นญาติของทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ อยู่ๆเขาเดินมาบอกกู้ภัยพวกผมเลยนะครับว่าพี่กู้ภัย พอดีแหวนของ พี่สาวหนูอ่ะ
อืม
หายไป น่าจะตกอยู่ในคลอง พี่ช่วยไปหาให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
เป็นการ confirm ฝันของผมทุกอย่างเลยครับว่าอ๋อ ตรงกัน ผมก็เลยแบบโอเคได้ ทีเนี้ยเรามีความมั่นใจแล้วว่าใช่ ก็เลยระดมกำลังไปครับคุณออม เราไปหากันตั้งแต่ช่วงประมาณ5 โมงนะครับ
ค่ะ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนเวลามันผ่านไปราวๆประมาณเกือบ6:30กว่าซึ่งมันเริ่มมืดมากๆแล้วในน้ำนี่ไม่ต้องบอกนะครับความสว่างเป็นศูนย์
ค่ะ
เท่ากับว่าเราต้องหาด้วยไฟฉายเท่านั้น ทีนี้ก็เลยแบบตั้งจิตอธิษฐานถึงดวงวิญญาณว่าช่วยผมหน่อยได้ไหม ถ้าอยากได้ของสิ่งนี้คืนเนี่ย ก็ต้องบอกนะว่าอยู่ไหนไม่งั้นหาไม่เจอหายากมากเลย
อืม
ทีนี้พอดำไป อีกรอบนะครับ แสงไฟฉายของเรามันไปกระทบกับอะไรบางอย่างที่มันเรืองแสงออกมา
ค่ะ
จากบริเวณของพื้นโคลน ผมก็ไม่แน่ใจครับก็แบบดำลงไปจน สุดสุดสุดเลยนะ
อืม
สุดก้นคลองเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปตะกุยตะกุยตะกุยดู เจอเป็นแหวนครับคุณออม
อ้าว
มันคือแหวนจริงๆหนึ่งวงเลย
หาอยู่นานไหมคะ
ซึ่ง หาอยู่นานครับ
เออ
ชั่วโมงกว่าหาไม่เจอ
ค่ะ
เนี่ยหลังจากที่อธิษฐานนะครับเจอเลย พอเจอปุ๊บใช่ไหมครับผมก็นำแหวนวงเนี้ยขึ้นมาแล้วถามกับทางญาติว่าให้แหวนวงนี้ไหม
อืม
ที่หาอยู่ ญาติเขาบอกว่าใช่นี่แหละแหวนของพี่สาวหนู
ค่ะ
คือพี่สาวหนูอ่ะ เขาซื้อแหวนเนี่ยเพื่อที่จะ ไป รับขวัญหลาน
อืม
มีความตั้งใจจะไปให้หลาน
ค่ะ
เนี่ยพี่สาวหนูเข้ามาเข้าฝันด้วยนะว่าแบบ เดี๋ยวจะมีพี่กู้ภัยอ่ะเข้ามาช่วยงมหาแหวน
อุ๊ย
แต่กลัวเขาจะไม่เชื่อ
อืม
เลยวางแบบว่าให้มาหาพวกผมมาบอกแบบเพื่อเป็นการย้ำเตือนหน่อยว่าก็เป็นการเมคชัวร์หน่อยว่าต้องการให้มาหาแหวนจริงๆ
ค่ะ
ครับ ก็หลังจากที่เจอแหวนใช่ไหมครับทางญาติเขาก็นำกลับไป ที่ตำรวจอ่ะเขาก็เลยแบบมาคุยกับพวกผม
ค่ะ
พวกเองเห็นผีจริงเหรอ
อืม
ผีมาบอกให้พวกเองมาหาแหวนจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ไหนเองเจอผีสภาพไหนเองจำเสื้อผ้าหรือจำแบบลักษณะได้ไหมว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ผมก็บอกผมจำได้ดิพี่ เห็นมากับตายังไงก็ไม่มีลืม เนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้พี่ใส่เสื้อยืดสีดำ กางเกงยีน
ค่ะ
ที่ตำรวจเขาก็เลยแบบเหมือนกางรูปให้ดูนะครับนะว่าเนี่ย ใช่คนนี้ไหม
อืม
ที่เห็นแบบนี้ไหม
อืม
ผมบอกว่าใช่ เนี่ยพี่ สภาพนี้เลย คือสภาพเดียวกันกับอีกทีมหนึ่งที่เขาไปเก็บมาเลยครับ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ไปผมเลยไม่เห็นสภาพว่าแรกๆเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าในรูปคือตรงกันกับสิ่งที่เห็น
อืม
แล้วพี่ตำรวจเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเคสเนี้ย คือตอนแรกอะพี่กะว่าจะตีไปในทางแบบว่าเป็นการฆ่าตัวตายแล้วนะ
ค่ะ
แต่ที่มาจับผิดได้ว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตายเนี่ย เพราะว่า วิญญาณของผู้หญิงคนเนี้ย ไปยืนร้องไห้อยู่หน้าสภ.
อืม
ไปเรียกร้องความยุติธรรม ไปบอกว่าเธอถูกกระทำยังไง
โอ้ อื้อฮือ
ซึ่งที่ตำรวจเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ย คือแบบ เหมือน ยังไงล่ะครับเหมือนดักปล้นชิงทรัพย์นี่แหละ
ค่ะ
แล้วคือก็ได้ทรัพย์สินไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ไปคือแหวน ซึ่งในตอนที่ไปเจอศพตอนแรกอ่ะ คือถ้าสภาพศพที่เสียชีวิตทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ถ้าขึ้นอืดแล้วอ่ะมือจะกางออก
ค่ะ อ๋อ
จะหงายออกจะกางออกอะครับ
ค่ะ
แต่มือของศพผู้หญิงคนเนี้ย อีกข้างหนึ่งอ่ะกำไว้แน่นเลย
อืม
กำไว้แน่นไม่รู้เหมือนกำอะไรแต่พอแบบพยายามคลี่ออกมาดูก็ไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าตอนที่ วิญญาณผู้หญิงคนนี้เสียเนี่ยน่าจะกำแหวนตรงนี้ไว้แน่นมากๆแล้วก็น่าจะหลุดมือลงไปในคลองแห่งนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
พอหลังจากที่ผมไปช่วยหาแหวนกันมาได้ก็สามารถที่จะคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างได้ ก็ไม่มีชาวบ้านหรือพวกผมเนี่ยพบเห็นว่าวิญญาณตรงเนี้ย ยังจมหรือสิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้แล้วนะครับก็หายไปเลย
อืม ค่ะ
ไม่เจอเลยครับคุณออม
อืม
เนี่ยแหละครับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าก็จะมีประมาณนี้เลยครับ
โอ้โฮตอนแรกที่ฟังนะคุณนัทนะออมแบบว่าโอ้โฮทำไมถึงต้องหลอกชาวบ้านขนาดนั้นคืออันนี้คิดในใจแต่พอฟังไปอะโอ้โฮสงสาร คือที่เขาต้องออกมาเรียกให้คนช่วยอะเพราะว่าคือ
ใช่ครับ
เขาอยากจะเอาแหวนอันนั้นน่ะคือมีความตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะเอาไปฝากหลานเขาคือเหมือนเอาไปรับขวัญหลานนี่แหละ
ครับ
โอ๊ย เป็นวิญญาณที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมด้วย
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็คือคดีนี้ก็จะถูกปัดตกไปว่าเป็นอุบัติเหตุ
ถูกครับ
โอ้โฮ คือโชคดีมากๆเลยนะที่ คุณนัทแบบรู้สึกเอะเอาว่าแบบ เฮ้ยไหนลองดูซิไหนลองคุยดูซิว่าถ้ามีอะไรมาบอกในฝันเลยจะได้ช่วยได้ แล้วก็ช่วยได้จริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
คลองอันนั้นมันใหญ่มันเป็นคลองที่กว้างมากไหมคะ
กว้างมากๆครับคุณออม
โอ้โฮคือต้องบอกแบบนี้นะ คุณนัทอะทำถูกมากเลยคือ งมคือต้องบอกว่าในคลองอะมันก็จะมีพวกของมีค่าเนี่ยหล่นกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยสิ่งที่เจอเนี่ยคือเป็นแหวนวงนั้นพอดีด้วย
ใช่ครับ
เออ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
ซึ่งสภาพหน้างานจริงต้องบอกอย่างนี้ว่ามันยากกว่านี้นะครับแต่ผมเล่าพยายามแบบว่าเล่าให้เข้าใจง่าย
อืม ค่ะ ใช่เพราะคลองตั้งกว้างแล้วก็ไม่ใช่ว่าแป๊บๆจะเจอนะคะด้วยความลึกด้วย โอ้หลายอย่างไม่ใช่ว่าใครจะงมหาของเจอได้ง่ายๆแล้วแหวนน่ะนิดเดียว
ๆวงเล็กมากครับ
ค่ะใช้เวลาหลายประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าครับ
ซึ่งต้องใช้คำว่าถือว่าไม่นาน
ไม่นานมากครับแต่ก็
เออเพราะว่าของมันชิ้นเล็กอะ
ลำบากมาก
เออใช่ไหมกว่าเจ้าหน้าที่จะมาโอ้โฮหาแต่ละจุดอะ
ครับชิ้นเล็กมาก
ไหนจะน้ำอีกไหนจะโอ้โฮเลนอีกอะไรอีก เออเนาะก็ถือว่าเจตนาของดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ในที่สุดก็สำเร็จ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเจออีกเลย
ก็ไม่เจออีกเลยครับ
เขาเสียชีวิตมานานประมาณไหนแล้วคะระยะเวลา
ก็ถ้าเอาจากที่ผมฟังจากพี่กู้ภัยนะครับ
ค่ะ
ก็เรามาพบศพ เนี่ยก็คือชาวบ้านมาพบศพเนี่ยประมาณ5 วันครับ
อืม
ก็เห็นว่าลอยแบบ อืดอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นชาวบ้านก็ไม่แน่ใจว่าอะไรมันลอยอยู่กลางคลอง
ค่ะ อืม
แต่พอแบบ เรียกกู้ภัยมาดู ก็เห็นว่าเป็นศพของพี่ผู้หญิงคนนี้นั่นแหละครับ
อืม เนาะนอกจากจะเจอของและคดีก็ถูกคลี่คลายอีกด้วย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งก็ถือว่าอุ๊ยใช้ระยะเวลาไม่นานเลยจริงๆ
ไม่นานมากครับ
เออตอนนั้นโอเคว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร Talk of the Town ของที่นั่นเลยก็ได้นะว่ามีแต่คนเจอวิญญาณผู้หญิงหลอกอะ
ครับ
อืม เออ ฟังแล้วก็นะ เป็นดวงวิญญาณมาทวงความยุติธรรมแล้วก็อย่าคิดว่าทำอะไรไว้แล้วมันจะหลุดลอยนวลไปได้นี่เห็นไหมอย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ต้องรับกรรม
ไม่ ไม่มีทางที่จะลอยนวลได้ครับบอกเลย่
ใช แล้วก็มีบางคนบอกว่าเออเหมือนประมาณว่า แหมถ้าออกมาหลอกขนาดนั้นทำไมไม่หาแหวนเองคือบางอย่างวิญญาณทำไม่ได้นะ
ถูกครับทำไม่ได้ครับไม่งั้นจะขอให้คนช่วยทำไมครับ
เออเขาคือ เขาก็ต้องมาแสดงให้เห็นคือทำแค่ในส่วนที่เขาทำได้คือมาหลอกมาบอกแต่ถ้าเกิดเจอแหวนปุ๊บเอาไปให้อันนั้นไม่ได้อันนี้ถ้าตามความเชื่อนะ
ครับ
อืมก็จนกว่าจะเจอคนที่แบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สื่อได้ อย่างคุณนัทนะคะที่โอ้โฮเรียกว่า ต้องเรียกว่าช่วยคลี่คลายดวงวิญญาณดวงนี้เลยแหละ ช่วยเหลือจนสำเร็จ
ครับ
นะคะอันนี้ก็เรื่องคลองนรกผุดไม่ได้เกิดคุณนัทเมื่อกี้ที่ช่วงแรกออมพูดไปว่าช่วงเนี้ยคุณนัทบอกว่าจับงูบ่อยมากมีวิธีอะไรไหมคะที่จะแบบให้สังเกตว่าตามจุดไหนที่แบบเฮ้ยเผื่อจะแบบมีงู แอบมาอยู่ตรงภายในบ้าน แชร์กันได้นะคะบอกหน่อยได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แปลกครับที่สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่จะหนีขึ้นมาสู่บนที่สูง
อืม
ก็ต้องระวัง พวกที่แบบเป็นรางระบายน้ำ
ค่ะ
นะครับท่อน้ำ หรือตามที่ชักโครกเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็น้อยครับที่จะมี
อืม
หรือบางทีจะเลื้อยเข้าไปในบ้านเราตอนไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
น้องเขาจะไปขดตัวแบบว่าหลบหนาวเนี่ย ตามที่แบบมันรกๆ ถ้าบางทีเราไปรื้อของดูเราก็อาจจะเจอน้องมานอนขดอยู่ก็ได้
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดถ้าเจอนะครับ
อืม
พยายามตั้งสติ อย่าโหวกเวกโวยวายให้งูตื่นตัว
ค่ะ อ้อ
เพราะงูบางตัวเนี่ย ถ้าตกใจเนี่ย อาจจะฉกเลยนะครับ
อืมๆ
ถ้ารู้ว่าทำอะไรไม่ได้หรือไม่มั่นใจก็โทรเรียกกู้ภัยก็ได้ เรามีทีมจับอสรพิษที่แบบ
ค่ะ
พร้อมที่จะไปให้การช่วยเหลือ
เบอร์อะไรคะกู้ภัย
ก็ถ้าแบบเหตุแบบฉุกเฉินจริงๆนึกเบอร์กู้ภัยในพื้นที่ไม่ออก
อืม
169 คือคำตอบครับ
ค่ะ
โทรได้เลยครับ
โอ้ได้เลยตามนั้นเนาะ
ครับผม
นะคะก็ประมาณนี้คุณนัทขาฝากผลงานฝากช่องทางติดตามหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ครับสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของผมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางบ้านฟ้าแล้วก็บ้านดำ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ชื่อว่านักกู้ภัย The Ghost ทั้งสองช่องทาง
ครับ
ในสองช่องทางนี้จะอัปเดตผลงานต่างๆ ที่ไปออกรายการไปเล่าตามรายการต่างๆ ซึ่งผมลงเอาไว้ให้หมดแล้วครับ
ค่ะก็ไปติดตามกันได้
ครับผม
นะคะคุณนัทขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเล่าในรายการด้วยรอฟังเรื่องต่อไปเลย
ขอบคุณมากนะครับคุณออมแล้วก็
ได้ค่ะพักผ่อนเยอะๆนะ
ขอขอบคุณทีมงานมากเลยนะ
ครับยินดีมากๆเลยค่ะ
คุณออมพักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเช่นกันนะคะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะคุณนัทดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน